สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Destiny กดกระดิ่งแล้วนะครับผม ก็บอกเลยนะ ผมคิดจะทำเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าคิดจะทำเกมนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีใครบางคนไม่รู้คนคนหนึ่งที่เป็น subscriber ของผมมั้งคนหนึ่งนะ มาเตือนผมทุกวันเลย พี่ครับทำเกมนี้หน่อยครับ ผมอยากดูแล้วพี่ตู้มันมาแล้วนะทำให้ดูหน่อย เหมือนเป็นนาฬิกาปลุกผมให้ผมทุกๆวันอะแบบวันนี้ผ่านไปวันต่อมามาทักผมอีกแล้ว พี่ครับทำคลิปนี้เร็วๆสิผมอยากดูพี่ครับทำให้หน่อย กูทำอยู่แล้วแต่มึงรอได้ไหมมึงรอเป็นหรือเปล่ากูถามก่อนยังไงผมก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันต้องเปิดหาอยู่แล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับตู้มาเปิดกันจะเป็นตู้ตัวละครธาตุไฟนะครับผมก็สัญญากับท่านผู้ชมไปแล้วไงว่าผมจะมาเปิดหาจิวยี่นะครับผมแต่เนื่องจากว่ามันมีกิจกรรมให้แลกตั๋ว UR เพิ่มเมื่อไม่นานมานี้ไงก็ผมได้แลกมาทั้งหมด700ตั๋วก็ตอนนี้มีทั้งหมด 1,000 ตั๋ว บอกเลยว่าเป็นจำนวนที่บ้ามากๆเลยนะครับผมตั๋ว UR เปิดกาชา 1,000 ตั๋วเนี่ยคือแบบ ถ้าตีมูลค่านะเว้ย 300,000 เพชรถามว่า 300,000 เพชรนี่ประมาณไหน คือเก็บทั้งปียังไม่ถึงเลยเว้ยจริง 300,000 เพชรนี่คือน่าจะเก็บประมาณ 2 ปีได้มั้งนะครับผมในการเก็บจำนวนเพชรเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ มา วันนี้เป้าหมายของเรานะครับ จะเปิดหาจิวยี่ 6 ดาวเว้ยเอา 6 ดาวก่อนนะครับผมส่วน 3 ดาวแดงค่อยว่ากันทีหลังนะครับ และก็ผมก็คิดอยู่นะครับว่าในใจเนี่ยจะเก็บตัว UR ไว้เปิดขายต่อนะครับผมแต่ก็แบบ ตอนนี้ทีมธาตุไฟมันมาแรงมากไงท่านผู้ชมเข้าใจปะทีมธาตุไฟแม่งคือ meta แล้วนะครับตอนนี้คือก็อยากหาตัวละครเก่งๆมาทำทีมธาตุไฟเพิ่มขึ้นเนาะก็ไปสะดุดตาตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมนั่นคือตัวละครตัวนี้เลยนะครับ นี่ ชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ ทาเคดะเซงเงงนะครับผมก็ทำไมผมถึงอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับผมเพราะว่า เธอเนี่ยเป็นตัวละครเพิ่ม damage โจมตีไฟเวท skill แรกก็นี่ไง ขยายอาณาจักรต่อเนื่อง3รอบนะครับผมภายใต้อาณาจักรนี้อัปเกรดพลังโจมตี 20% ของเป้าหมายธาตุไฟทุกตนนะครับผมก็เป็นตัวละครเปิด field buff พลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับก็เป็นตัวละครธาตุไฟที่เก่งเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยคิดว่าจะมาเปิดหาตัวนี้ด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับเพราะว่าจะเอามาเปิด field ธาตุไฟให้มัน buff โจมตีให้แรงขึ้นนะครับผมก็แล้วก็มีอีกแผนหนึ่งนี่ก็คือผมกำลังคิดว่าหรือเราจะเก็บตัว UR ไว้ไปเปิดหาตัวละครตัวนี้ดีนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับ ชื่ออะไรนะ โมโพรมีลิอุสนะครับผม ทำไมอยากผมก็คิดอยู่ไงเห็นคนในกลุ่มเขาพูดกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเก่งแต่ผมก็อ่าน skill คร่าวๆแล้วนะครับว่าก็เป็นตัวละคร damage dealer ที่แรงอยู่พอสมควรนะครับผมแต่แบบถามว่ามันน่าเปิดขนาดนั้นไหมก็ได้นะครับผมเอามายืนคู่กับจิวยี่ก็นั่นแหละแม่ง damage เบิ่มๆเลยนะครับผมแต่ มันตู้ตัวมันยังไม่มาให้เปิดไงตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะอีกนานนะครับผมและก็ข่าวล่าสุดก็คือมันจะเอาตู้ธาตุมืดมาให้เราเปิดหากันนะครับผมก็นะ อีกน่าจะอีกนานนะครับผมดังนั้นเราในคลิปนี้ผมก็เลยวางแผนว่าจะเปิดหาทาเคดาชิงเงินและก็จิวยี่ ให้ได้6ดาวเหลืองซึ่งตกผมคำนวณไปแล้วนะครับว่าถ้าจะเปิด2ตัวนี้ให้ได้6ดาวเหลืองเนี่ยต้องใช้กี่ตั๋วนั่นก็คือ 1,000 ตั๋วเว้ยดังนั้นผมมีตั๋วพร้อมแล้วนะครับในที่นี้ก็คือ 1,000 ตั๋วพอดีเป๊ะเลยคือมันตก 1,040 ตั๋วนั่นแหละแต่เรามีลดราคาตอนนี้อยู่ในผมก็คิดว่าตั๋วที่ผมมีประมาณ 1,000 ตั๋วเนี่ยมันพออยู่แล้วในการเปิดหาทั้งคู่เอา6ดาวเหลืองนะครับผมดังนั้นก็ลุยกันเลยดีไหมท่านผู้ชมทีมธาตุไฟของผมก็จะได้เก่งขึ้นนะครับผมแต่ขอคิดก่อนนะว่าเอาใครออกดี ไม่รู้ดิทีมธาตุไฟเอาใครออกดีวะแม่ง หน้ามันใส่ได้ทุกตัวเลยนะเว้ยคือแบบ ไม่รู้ดิ เอาฮอนดาตอนนี้ยังเก่งไหมอ่ะคำถามคือผมยังใช้ฮอนดาได้อยู่หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ねえ、僕ちゃん。絞りたての牛乳を飲んでごらんなさい。
แต่ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งนะครับผมเปิดฟิลไฟทำให้ก็เปิดฟิลไฟเหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่รู้นะว่าเปิดฟิลไฟตัวนี้กับเปิดฟิลไฟของทาเคดะชิงเงินมันจะซ้อนทับกันหรือเปล่านะครับผมถ้ามันทับกันนี่ก็แย่เหมือนกันนะแต่ถ้ามันทับกันได้ก็ถือว่าดีนะครับผมแต่ผมก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งว่าจะจัดทีมยังไงดีเนาะ
すぐに栄養補給できるわよ。
ก็งั้นเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมหาจิวยี่ในคลิปนี้6ดาวเหลืองแล้วก็ทาเคดะชิงเงิน6ดาวเหลืองนะครับผมไป ลุยกันเลยดีกว่าแบบเปิดให้ยับยับเลยแบบลุยสุดใส่สุด speedrun เลยดีกว่า เพราะว่าเรามีตั๋วในการเปิดในคลิปนี้1,000 ตั๋วแบบใช้ไปเลย 1,000 ตั๋วกูพร้อมกูใส่สุดแน่นอนนะครับผม มาแล้วนะครับกับ100เศษแรกเนาะ ก็โอ้โหแม่งเยอะว่ะเดี๋ยว ผมขอนิดนึงขอแป๊บนึงนะอย่าจะเอาไปทำปกคลิปขอกดตั๋วกาชาก่อนเมื่อกี้ก็ใช้ไปแล้วนิดหน่อยเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปทำปกคลิปนะครับผม มาเปิดกันต่อดีกว่า1,000 ตั๋วแม่งคือภาพหาจะดูได้ยากนะเว้ยคือหาดูได้ยากมากใครที่แบบจะมี 1,000 ตั๋วในเกมนี้นี่คือมันบ้าคลั่งมากๆเลยนะครับผม แบบ ไม่มีอะไรจะพูดอะคือ มันของดีจริงๆนะเว้ยไอกิจกรรมแลกตั๋ว UR ธรรมดาเป็นตั๋ว UR แบบ UR แบบเวอร์ชันอัปเกรดอะ แต่เปิดรัวๆเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม มาแล้ว200เศษแรกโอเคเอ้ยเดี๋ยวขอเช็คนึงนะไอ อัตราออกมันมี ไหมวะ ไม่มีเว้ยโอเค อ๋อมันเป็นตัวละครธาตุอื่นนะครับผมชิ้นส่วนมันไม่มีโอกาสได้ธาตุไฟเลยโอ้โหเอาคือจะเก็บทุกเม็ดเลยใช่ไหม มันก็มีธาตุไฟแหละนะแต่มัน <laughs> ตัวละคร UR เทียมอ่ะดิ UR เทียมโอกาสเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่า UR แท้เนาะ โอเค ไปเปิดกันต่อนะครับผม แม่งผมไม่เคยใช้บอกเลยนะ ผมไม่เคยใช้ตั๋ว 1,000 ตั๋วเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ยคือ <laughs> กูไม่เคย ผมเพิ่งรู้จักพลังนี้พลังแบบตั๋วกาชาที่โคตรเยอะอะแบบ คือก็ผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับผมที่เติมค่อนข้างนิดนึงเติมไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่แบบ ไม่เคยมีตั๋วเยอะขนาดนี้มาก่อนไงท่านผู้ชมเข้าใจผมป่ะคือการที่สายเติมนิดนึงอย่างผมเนี่ยมันจะมีตั๋วเยอะขนาดนี้ได้นี่คือแบบมันต้องเป็นวานระดับหนึ่งเลยนะเว้ยแต่คือผมมันไม่ใช่วานไงแต่แบบโอ้โหไม่โคตรดีอ่ะไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรจะพูดแล้วว่านอกจากคำว่าดีนะครับผมแบบ โอ้น้ำตาจะไหล How do I know this power ฉันมีพลังเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่พลังตั๋วนี่มันมาจากไหนกันนี่แบบเยอะเหลือเกินนะครับผม ก็ไม่มีโอกาสออกก่อนการันตีเนาะมันจะการันตีเหรออย่านะครับผม เอ้ยคนที่บอกก่อนว่ามันมีโอกาสออกก่อนการันตีนี่คือยังไงวะอยากรู้จริงๆนะว่ามันได้ก่อนการันตีได้ด้วยหรอต้นนี้ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ตู้มาใหม่ๆเนี่ยมันมีโอกาสได้ก่อนการันตีนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะ ขาดจิวยี่อีก2ตัวโอเคอีก200เศษเนาะไป โอ้โห แม่งตั๋วกูเยอะจริงๆเยอะแบบเยอะมากคือเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกแบบ โอ้พลังตั๋วนี่มันอะไรกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับผมไม่คิดนะครับผมก็ไม่รู้ดีว่าจะใช้เพชรเมื่อไหร่นะครับผมแต่ก็ รอเฉลิมฉลองครบรอบเกมนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะมีร้านค้าลดราคามาไงซึ่งในราคาลดราคานั้นนะครับผมมันจะมีเอาตั๋วแสงมืด UR มาขายเป็นแบบลดราคาแล้วก็ตั๋ว UR อันนี้มาขายแบบลดราคานะครับผมซึ่งเราควรซื้อเก็บไว้ทุกวันเนาะ อีก100เศษโอเคไป โอ้โหแล้วผมยังเหลือตั๋วดูดิแบบเหลือตั๋วแบบเหลือเลยแบบกูใช้แบบใช้ไปเลยกูไม่สนใจกูพร้อมอ่ะแบบโอ้โห เอาเท่าไหร่เอาไปเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็จะเอาจิวยี่6ดาวนะครับแม่ และไม่ใช่แค่จิวยี่6ดาวเดี๋ยวเราจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำให้จิวยี่เพิ่มด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะปั้นสุดแน่นอนนะครับในคลิปนี้ โอเค มา งั้นปั้นกันเลยดีกว่า จิวยี่นะครับมานี่
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。臨機応変、これはいい判断です。
2 ดาว3ดาวนะครับ โอ้ค้างเลยไป 4
これはいい判断です。これはいい判断です。
อ่ะ 5นะครับ
これはいい判断です。
แล้วก็6 โอเค6 ดาวเหลืองแล้วตอนนี้ก็ไปอัพเลเวลกันต่อ
これはいい判断です。これはいい判断です。
ใช้เวลานานหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็น่าจะนานอยู่
これはいい、これはいい、これはいい判断です。
คือถ้ามันทำให้เกมนี้เนี่ยลื่นขึ้นกว่านี้ได้จะดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างหน่วงอยู่นะใช่
これはいい、
ถ้ามันทำให้ลื่นกว่านี้มันจะดีกว่านี้นะครับผมเกมนี้860ก็ไป180ต่อ
これはいい判断です。これはいい判断です。
เดี๋ยววันนี้เราจะปั้นให้สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม
これはいい判断です。これは
โอ้ย ก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้เหมือนหวัดจะเข้า
いい判断です。
<coughs> โอ้ย แล้วก็เอาไปเลเวลซิงนะ อ้าวไม่มีช่องเหรอ ชีตไม่มีช่องเพิ่มวะ <laughs> เอาใครออก เดี๋ยวใครไม่ได้ใช้บ้างเนี่ย โอ้โห ช่องเต็มผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้นี่โอ้โห กลายเป็นว่ากูไม่ได้ซิงค์เลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเอาตัวละครที่ไม่ค่อยได้ใช้ออกไปเลยแล้วกันนะ จะได้เอาตัวละครที่ใช้งานมาใส่แทนนะครับผม แต่ก็ต้องรอเวลา เดี๋ยวนะถ้าเร่งเวลาเท่าไหร่อ่ะ300เพชร โอ้ไม่เอาไม่ใช้เปลือง ก็เดี๋ยววันนี้200ไม่รู้200ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะปั้นประมาณปั้นไปก่อน ปั้นไปก่อน
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
อุปกรณ์นะครับผม ของไม่มีตามธาตุเท่าไหร่
臨機応変な能力こそ参謀の真価が問われるところです。
แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่มีอ่ะ มีเท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับผม อ่ะ ตาสปีดตาคริติคอล ต่อไปเป็นรูนนะ รูนนี่น่าจะโจมตีป่ะ โจมตี2อันเลย เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเอาอันไหนดีนะ มันเลือกออฟได้นะแป๊บหนึ่งนะ โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ตีข้อด้วยก็ดี เอาวันนี้ก็ได้อ่ะ อยากให้มันถึกๆหน่อยนะครับผมจะได้ไม่บางเกินไปเนาะ ถ้าตัวบางเกินไปก็อาจจะแย่ได้นะครับผม อ่ะ โห น้ำยามี190,000ไม่ใช่แสนกับ1,900 คีเท่าไหร่วะ 1,900,000 โอ้โห เยอะนะเนี่ย อ่ะ ตีรูนเสร็จแล้วนะครับ เราต่อไปเป็นอาวุธเฉพาะเนาะ ไปเอาเลย หินอาวุธเฉพาะก็เตรียมมาพร้อมนะครับ หินขาวมี 11,000 หินแดงมี 4,800 นะครับผมเตรียมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะ เดี๋ยวไปแลกหินแดงเอา 30-50 ต่อเนาะ <coughs> กล่องแดงเรามี 3,000 กล่อง โอ้ บอกแล้ว เตรียมของมาเยอะ ของกูเตรียมมาเยอะจริงๆ แลกมา 1,100 น่าจะพอ อ่ะ ทำอาวุธต่อนะ จะปั้นสุดเลย แบบเอาให้สุดที่สุดได้นะครับผมตอนนี้เลย
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。臨機応変な能力こそ
ไป
参謀の真価が問われるところです。戦況に応じて
เอามาอีกสัก3หรือ4 300ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันเกิน ถ้าแรกมาเกินก็นะ รู้เรื่องเลย
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
110เนาะเดี๋ยวนะ110ก็
臨機
อ่ะแลกมาก่อน
冷静沈着は
หาเท่าไหร่ 140 117 โอเค117หินแดงอีก117ก้อนโอ้ใช้ไปประมาณเยอะใช้เยอะเนี่ยใช้ไปพันกว่าโอ้
参謀になるための最低限の資質。
1,400 1,500เลยนะเนี่ยหินเนี่ยกล่องแดงไอ้เชี่ยใช้กล่องแดงประมาณ 1,400 1,500 กล่องเลยเหรอเย็ดโน่ใช้โคตรเปลือง
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
ทำอาวุธเฉพาะขึ้น50เปลืองชิบหายนะฮะ ต่อไปคือสัตว์ทำเลยเพราะว่าต้องมีนะครับจิวยี่
臨機応変な能力こそ参謀の真価が問われるところです。戦況に応じて最善の策を見つけ出せない者は参謀という職業には向いていません。
ทำสัตว์เลย ฝึกฝนใช้อ๋ออันนี้กูมีเต็มเลยเอาไปเลย กดค้างได้เนาะโอเคไป max เท่าไหร่อ่ะ อันนี้คืออยากรู้จริงๆว่า max เท่าไหร่ อาจจะ max ตามเลเวลตัวละคร อันนี้มีสิทธิ์อยู่ โอ้ยเหลือๆเอาโถเอาไปเลยกูมีเท่าไหร่เนี่ยเลื่อนขั้น300,000น้ำยาอัพสัตว์อีก 1,800,000โอ้ชิว ของเหลือกูเยอะมากเอาไปใช้ได้เลยตามสบายกูก็ใช้ไม่หมดหรอก บอกแล้วนะครับว่าคลิปนี้ปั้นสุดชัวร์แบบเอาสุดแน่นอนนะครับผมทำได้แค่ไหนเอาได้เท่านั้นเลย
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
20,000อาจจะเอาไปไม่เป็นไรทำสัตว์สุดกูบอกเลยกูใส่สุดมากในคลิปนี้
臨機応変な能力こそ参謀の真価が問われる。
สัตว์เลเวลตันที่200ป่ะเดี๋ยวอันนี้ไม่รู้นะว่าสัตว์เลเวลตันเท่าไหร่นะครับผม
戦況に応じて最善の策を見つけ出せない者は参謀という職業には向いていません。
40,000โอเคตันแล้ว200จริงด้วย อันนี้คือเลื่อนขั้นเนาะโอเค ต่อไปเป็นอันนี้มีเกลันเจโลเอามาใส่ได้ไปแป๊ะเขาให้ เพิ่มอีกนิดนึง โอเคยังไม่สุดนะครับผมต้องมาตรงนี้ต่อ อันนี้พอไหมวะ 15,000 ผมก็ใช้ไปเยอะแล้วดิ ไม่รู้ดิ พอบอกว่าชิบหายละ30เหลือ 10,000พอไหมวะ
冷静沈着。
ทำ50พอไหมวะ พอโอเคเกือบหมดเหมือนกันแล้วเนี่ยโชคดียังเหลืออยู่
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
โอเค อันนี้ก็จะเพิ่ม stat ไปอีกนิดนึงนะครับผม
臨機応変な能力こそ参謀の真価が問われるところです。
มีอะไรอีกที่ทำเพิ่มได้บ้าง
戦況に応じて最善の策を見つけ出せないものは参謀という職業には向いていません。
ไม่มีเนาะ โอเค ตอนนี้น่าจะสุดเท่าที่ถ้าจะสุดก็คือสุดมันยังไม่สุดอันนี้อีก ลืมมีอันนี้อีกอันนี้ก็จะเพิ่มไปอีกนะครับผมโอ้โห แม่งปั้นตัวละครตัวนี้นี่ใช้ไปเยอะมากเลยนะกินทรัพยากรในดีผมแบบเยอะเยอะพอสมควรเลย แต่อันนี้น่าจะยังไม่พอนะครับผมเพราะว่า มันไอผลึกเลื่อนขั้นน่าจะไม่พอเนาะ โอ้ย level up สิลูกเร็วๆโอ้ช้าเป็นเต่าอย่างนี้โอเค อัพไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าของไม่พอโอเคดีมาก เฮ้ย โอเคหมดแล้วนะครับผมการตัวนี้ผมไม่มีอะไรจะปั้นต่อแล้วนะอาวุธ
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
ว่ะ ไปถอนของเลย ไหนๆก็จะไม่ใช้แล้วอยู่นะ เมอร์ลินขอถอนของเลยแล้วกันนะครับผม
もっともっと魔女のことを知りたい？
เอ้ามันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้อาวุธนี่นี่หว่า
それじゃあ。あらら、
อาคารหัวเลยกู
また具合が悪い。
นี่ เอาของมาขอถอนของหน่อย
お姉ちゃんに会いたいから仮病を
มันจำเป็นจริงๆแล้วก็เอาไปใส่ให้ เขาเรียกว่าโอนย้ายเทรดเรามาเทรดกันดีกว่า
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
ไป ใส่ครบเซตธาตุไฟเรียบร้อย
臨機応変な能力こそ参謀の真価がと。
ก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึงอันนี้ก็ใส่คืนไป
あらら、また具合が悪い。
คือโปนิคัสเมื่อไหร่จะมี UR วะ
お姉ちゃんに会いたいからって
แม่ง
仮病を使ったんじゃ。
ก็รออยู่นะเพราะว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โกงอยู่นะโอเคค่าพลังผมเพิ่มมาประมาณ12ล้านได้นะครับผมเพิ่มมา12ล้านนะครับปั้นตัวละครตัวหนึ่งถือว่าเยอะโคตรนะฮะ แต่ ไม่เป็นไรกูเสียเพชรเลยก็ได้ยอม เดี๋ยวเอามายัดเลยดีกว่าจะได้เอาไปลองเทสว่าจะมันเก่งแค่ไหนยัดไปเลย แปะ บวกอีก600,000เพิ่มอีกล้านหนึ่ง13ล้าน โหตัวละครตัวนี้13ล้านว่ะเชโด โหดจัดเชี่ยนี่คือปั้นมาแบบปั้นสุดจนปั้นสุดจัดๆเลยนะ อยู่ไหนเอ่ยตัว นี่ไงเอาเมอร์ลินออกนะครับผมเอานี่ไป ทีมประมาณนี้ใช่ไหมใช่โอเคบันทึกทีม หอคอยไฟยังไม่เปิดเนาะโอเคไปลง arena เป็นทีมป้องกันด้วยทีมป้องกันผมยังไงก็แพ้เพราะว่าตอนนี้ beta ไฟนะครับผมทีมลมแม่งแพ้ไฟยับยับกูเปลี่ยนทีมเลยเอาทีมไฟลงแทนดีกว่านะครับตอนนี้ ดูท่าว่ามันจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วเอาทีมไฟมาลงนะตอนเนี้ย โอเคบันทึก อ่ะ ลองตบสักคนหนึ่งแล้วกัน คนนี้ทีมคล้ายๆกันเขาใส่เมอร์ลินนะครับผมเขาไม่มีจิวยี่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ไหม จิงเคอร์ มันไม่มีจิงเคอร์นะครับผมเดี๋ยวลองเอาทีมไฟไปตบเลยอ่ะทีมไฟปะทะทีมไฟดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ทีมไฟใครจะเก่งกว่ากันเรามาวัดกันตรงนี้เลย วัดกันให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับผม มา ค่าพลังใกล้ๆกันด้วยนะห่างกันไม่แค่ล้านหนึ่ง
どうしよう、共に戦おう。
มังกรก็มังกรเหมือนกันด้วยอะ โอ้โห เชี่ยคนด่าผมจะตายเลยเหรอช็อตเดียวเมื่อกี้นะ เยดโด โอ้คิวหนึ่ง คิวน้อยมาก นี่โอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นเลยว่า damage เท่าไหร่แต่เมอร์ลินมันไปแล้วอะ คนด่ายังอยู่ปะยังอยู่เกือบแตกคนด่ากูเกือบแตก
大丈夫。
แตกแล้วแหละใช่แตกแล้ว
灰になりなさい。
Holy shit เจอยี่มาบึ้ม
すごい
แตกกูแตกหมดเลยเอ้าชิบหายละ
灰になりなさい。
บึ้ม
大丈夫。灰になりなさい。
เอา ulti สองทีเอาไปดิ บึ้ม
こんなこと。
ulti อีกทีนึงโอเคโอ้โห
灰になりなさい。感じましょう。命
ชนะละอันนี้ชัวร์ชนะชัวร์เลย โอ้โหแม่ง
灰になりなさい。
บุ้ง
賢い
โอ้โห
私が。
คนด่าผมมันไปเร็วจังวะคนด่ามันยังถึกนะน่ะมันถึกกว่าผมได้ไงวะไม่รู้แต่แบบจิวยี่ผมยืนไหวว่ะอันนี้ขนาดยังไม่ปลดสี่นะนี่คือแค่ปลด2นะครับผมยังไม่ปลด4เลยนะหรือเพราะสัตว์เลี้ยงวะ
冷静沈着は参謀になるための最低限の資質。
หรือว่าเป็นเพราะสัตว์เลี้ยงที่กูปั้นตันวะมัน
臨機応変な能力。
เลยเพิ่มมันเลยเพิ่มเยอะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าสัตว์เลี้ยงมันช่วยเยอะประมาณไหนนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเปิดหา ตัวทาเคดะชิงเงินด้วยก็บอกผมแล้วกันนะครับผมว่ามันน่าเปิดแค่ไหนนะตัวเนี้ย ถ้ามันควรเปิดเดี๋ยวผมทำคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งมาเปิดตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ